สวัสดีครับทุกคนเรากำลังอยู่บนถนน 33 สายใหม่นะครับ หมายความว่าถนน 33 ถนนสุวรรณศรนะครับ ในช่วงที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีครับ สี่แยกนี้เป็นสี่แยกใหม่นะครับ เกิดขึ้นมาจากการที่เป็นจุดตัดของถนน 33 ตัดใหม่นะครับ กับถนน 320 นะครับ จุดตัดของถนน 33 สุวรรณศรสายใหม่นะครับ กับถนน 320 ซึ่งออกมาจากทางซ้ายนะครับ ก็คืออำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ไปทางขวานะครับ ถนน 320 ก็คือไปที่บริเวณ วงเวียนนเรศวรนะครับ ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ถ้ามาจากถนน 33 สุวรรณศรสายเก่านะครับ ซึ่ง เลียบเลาะมาตามป่าเขานะครับ บริเวณจะเรียกว่าใกล้ๆตีนเขาใหญ่ก็คงไม่ผิดนักนะครับ เพราะเป็นบริเวณ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ซึ่งเป็นทางเดิม ซึ่งเป็นลักษณะเป็น2เลนสวนนะครับ เดิมก่อนที่จะมีการตัดถนน 33 ตัดใหม่แห่งนี้นะครับ สถานที่สำคัญอีก2แห่งนะครับ ก็คือค่ายทหารนะครับ ค่ายพรหมโยธี แล้วก็ค่ายจักรพงศ์นะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วย ฐานย่อยอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ ทั้งปืนใหญ่ทั้งอะไรทหารม้านะครับ สารพัดเลยนะครับ ตรงนั้น เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ชื่อเป็นทางการที่จะยาวๆหน่อยนะครับ จากบริเวณวงเวียนนเรศวรนะครับ บนถนน 320 ที่ว่านี้นะครับ ตรงเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอวงเวียนแล้ว ไม่ได้เลี้ยวเข้าถนน 33 สายเก่า ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวานะครับ ไม่ไปทางขวาคือประจันตคาม หรือกลับทางซ้ายคือปากพลีนครนายกนะครับ ก็คือเจอวงเวียนแล้วตรงเข้าไปเลยก็จะเจอ มหาวิทยาลัยนะครับ เทคโนโลยีพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการอยู่บนนั้นเลยนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับ เหมือนมหาวิทยาลัยของต่างประเทศยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่หยุดอีกนะครับขับตรงไปอีกนะครับ แน่นอนประตูขึ้นเขาใหญ่ด้านจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็คือด่านเนินหอมนั่นเองนะครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติลำดับที่1นะครับของประเทศไทยนะครับ หรือว่าปัจจุบันนี้ยิ่งใหญ่มากในนามของยูเนสโกนะครับ ก็คือมรดกโลกทางธรรมชาติของไทยนั่นเองนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกครับ เราไปไกลเลยนะครับ ถนนที่เรากำลังไปก็คือถนน33สุวรรณศรสายใหม่นะครับ มุ่งไปสู่อีกแยกหนึ่งข้างหน้านะครับ ก็คือ สี่แยก ถ้าง่ายๆ คือเจอสี่แยกนั้น ถนน 319 นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปนิดนึงก็จะเป็นบริเวณของ ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็จะมีหน่วยงานราชการนะครับ อยู่ในบริเวณของศูนย์ราชการมากมายนะครับ แล้วบริเวณติดกันนะครับ ก็มี มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ วิทยาเขตปราจีนบุรีอยู่ด้วยนะครับ ติดกันเลยนะครับรั้วติดกันเลยกับศูนย์ราชการนะครับ ถ้ายังไม่หยุดอีกนะครับ ตรงไปจนสุดถนน 319 เลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของถนน 319 ของทางฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณของตลาด ขายพืชผักผลไม้นะครับ ก็คือตลาด หนองชะอมนั่นเองนะครับ รับรองว่าได้ ผลไม้รากไม้นะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ของหมักของดองด้วยนะครับ กลับบ้านเต็มคันรถอย่างแน่นอน ถ้าซื้อไม่หยุดนะครับ พูดถึงถนน 319 นะครับ เมื่อสักครู่นี้คือ 320 นะครับ ส่วนแยกข้างหน้าสี่แยกจะเป็น 319 เป็นจุดเริ่มต้นของ 319 ทางด้านนี้นะครับ ส่วน ถ้าปลายถนนทางโน้นล่ะไปทางไหนนะครับ ที่นี่นะครับ 319 เรียกทับซ้อนกันกับถนนสุวินทวงศ์นะครับ เป็นถนนเดียวกันครับ เป็นสุวินทวงศ์ ที่มีปลายทางอยู่ทางตลาดผลไม้หนองชะอมนะครับ แต่ถ้าไปทางซ้ายนะครับ เมื่อเจอสี่แยกแล้ว ก็จะไปสู่ จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ บริเวณอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ ถ้าไม่หยุดอีกนะครับ ไปทางซ้ายอีกก็จะเป็นอำเภอศรีมโหสถนะครับ หรืออำเภอโคกปีบในอดีตนะครับผม ถ้ายังไม่หยุดอีกนะครับอำเภอศรีมโหสถแล้ว ก็จะเป็นเขตพื้นที่นะครับ เขตแดนระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีกับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เข้าสู่บริเวณ ของพื้นที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เมื่อถึงพนมสารคามนะครับ ถนน 319 จะเปลี่ยนนะครับ ชื่อเป็น 304 ทันทีนะครับ แต่คำว่าถนนสุวินทวงศ์ยังคงอยู่นะครับ ฉะนั้น 319 จากบริเวณปราจีนบุรี ไปจนถึงฉะเชิงเทราที่อำเภอพนมสารคามนะครับ จะต่อเนื่องเรียกต่อเนื่องเป็นถนนสุวินทวงศ์เช่นเดิมนะครับ แม้ว่าหมายเลข 319 จะเปลี่ยนเป็น 304 แล้วก็ตามนะครับ304 และสุวินทวงศ์นับจากพนมสารคามไปจนถึงมีนบุรีนะครับ ก็จะเรียกว่า 304 และสุวินทวงศ์อย่างนั้นไปตลอดนะครับ แต่ 304 จริงๆแล้วไม่ได้หยุดนะครับ 304 ตรงไปที่ทับซ้อนกับถนนรามอินทราและถนนแจ้งวัฒนะจนถึงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั่นแหละครับ เรียกได้ว่าต้นสายอยู่ทางโน้นนะครับ ปลายสายอยู่ที่บริเวณ ศูนย์ราชการหรือตลาดผลไม้หนองชะอมนะครับ นั่นแหละครับไปทางขวานะครับ การมีถนนตัดใหม่ทำให้การเดินทางนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทางซ้ายนะครับไปอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ จนกว่าถนนจะเมิดกันที่พนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ 319 เปลี่ยนเป็น 304 ที่นั่นครับ แต่คำว่าสุวินทวงศ์นี้เรียกยาวเลยนะครับ จากที่นี่ไปจนถึงมีนบุรีเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันครับ